You went in to get us jobs, and all you brought back was a hamburger?
Okay, I don't think it's a burger.
ท่ามกลางช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของ ดี ซี ฮีโร่จินตนาการเหนือโลกอย่าง Blue Beetle ฮีโร่ที่น้อยคนนักจะรู้จัก แต่สามารถเรียกเสียงฮือฮานับตั้งแต่วินาทีแรกที่ปล่อยตัวอย่าง ยุคสมัยใหม่ ถึงเวลาทำความรู้จักกับฮีโร่คนใหม่ คล้ายคลึงกับ Shazam ต้นกำเนิดของ Blue Beetle ไม่ได้เริ่มต้นที่ DC Comics แต่ตัวละครนี้โลดแล่นอยู่บน Mystery Men Comics มานับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ปีเดียวกับอัศวินรัตติกาลอย่างแบทแมน ผลงานจากจินตนาการของชาวนิโคลัส วอชคาวสกี้ ภายใต้สำนักพิมพ์ Fox Comics ในฉบับแรกเริ่ม มันคือเรื่องราวของแดนแกเรตตำรวจหนุ่มผู้มีพลังแข็งแกร่ง จากการกินยาวิตามิน ทู เอ็กซ์ ทำให้เขามีพละกำลังเหนือมนุษย์ โบยบินได้ แถมยังมีดวงตาเอ็กซเรย์ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือชุดและสัญลักษณ์ด้วงสีฟ้า แต่แล้วเมื่อ Fox Comics ล้มละลายในช่วงยุค ห้าสิบ พวกเขาก็ได้ขายสิทธิ์ต่อให้กับชาวตันคอมิกส์ Blue Beetle เลยได้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ปรับต้นกำเนิดใหม่จากตำรวจหนุ่มสู่นักโบราณคดี ผู้ค้นพบวัตถุโบราณลึกลับ อย่างสคารับที่มอบพลังเวทมนต์เหนือโลกให้แก่เขา ก่อนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ยอดตำนาน comic ผู้สร้างสรรค์สไปเดอร์แมน อย่างสตีฟ ดิตโค จะได้เปิดตัว Blue Beetle คนที่สอง อย่างเท็ดคอร์ด อัจฉริยะนักประดิษฐ์ ผู้สานต่อเจตนารมณ์ของแดนแกเรตที่จากไปพร้อมกับพลังของสคารับ แม้จะไร้ซึ่งพลังวิเศษ แต่เท็ดคอร์ดก็ฉลาดพอที่จะเนรมิตหลาก gadget สุดล้ำ เป็นตัวช่วยในการปราบอาชญากรรม เคียงคู่กับผองเพื่อนอย่าง Thunderbolt Judo Master กัปตันอะตอม และ The Peacemaker ขึ้นแท่นเป็นแนวหน้าฮีโร่สาย gadgeteer สูสีกับคู่แข่งคนสำคัญในเวลานั้น อย่าง Iron Man เรื่องราวยังไม่จบ เพราะต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ชาวตันคอมิกส์ได้ขายกิจการให้กับ DC Comics แถมตัวละครนี้ยังเข้าตาของอลันมัว ที่หวังหยิบเอาเหล่าตัวละครจากชาวตัน มาสานต่อเป็นเรื่องราวของ Watchmen แต่เพราะ ดี ซี อยากจะนำตัวละครเข้าสู่จักรวาลหลัก ไอเดียของอลันมัวเลยถูกปฏิเสธ แต่เจ้าตัวเขาก็แสบพอที่จะหยิบตัวละครเหล่านี้มาเป็นแรงบันดาลใจ อัปเดตตัวละครใหม่จาก Blue Beetle เลยกลายเป็น Night Owl เลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่ยานรบคู่ใจของทั้งสอง จะมีหน้าตาคล้ายคลึงกัน การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันห้า เมื่อเท็ดคอร์ต้องจบชีวิตลงในช่วงต้นของอีเวนต์ Infinite Crisis การสูญเสียที่เปิดโอกาสให้ DC Comics ได้ยกเครื่องตัวละครใหม่ในแบบฉบับของพวกเขา และนี่คือต้นกำเนิดของ Blue Beetle คนที่สาม ไฮเม่ เรเยส เด็กหนุ่มธรรมดาชาวลาตินอเมริกัน ผู้ค้นพบวัตถุลึกลับ หน้าตาคล้ายแมลงสคารับ โดยไม่รู้ว่ามันคือวัตถุอันทรงพลังจากต่างดาว และมันได้เลือกเขาเป็นร่างพาหะครอบครองอำนาจเหนือโลก ขุมพลังชุดเกราะที่สามารถเนรมิตสารพัดยุทโธปกรณ์ได้ดังจินตนาการ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง
He knows too much. Eliminate him. Uh, thanks, Mister Longshadow. I'll let you know when I find Ty.
เรื่องราวแห่งความหวังใหม่ ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของวัยรุ่น การเดินทางของตัวละครที่มีเสน่ห์ชวนให้นึกถึงสไปเดอร์แมน คือผลงานการสร้างสรรค์ของคีธ กิฟเฟน จอห์น โรเจอร์ส และคาร์ลี่ ฮัมเนอร์ มีบทบาทสำคัญในจักรวาลยุคใหม่ของ ดี ซี ทั้งการเป็นเพื่อนซี้กับฮีโร่ที่กำลังจะมีหนังคนแสดงเหมือนกัน อย่าง Booster Gold หรือจะเป็นการเป็นสมาชิกในทีมทีนไททันส์และ Justice League แม้จะเคยมีบทบาทเล็กๆในซีรีส์ Smallville แต่การปรากฏตัวในรูปแบบคนแสดงครั้งแรกของ Blue Beetle กลับไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะหน้าตาของชุดที่ดูอ้วนท้วมไปหน่อย รวมถึงข้อจำกัดมากมายในการสร้างสรรค์ซีรีส์ในยุคนั้น
I can't control the suit, please help me.
ต่อมาในปี สองพันสิบแปด Warner Brothers ได้เริ่มพัฒนาโปรเจกต์หนังคนแสดงของ Blue Beetle พร้อมทุนสร้างกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ แต่ถึงทุนหนังจะเทียบเท่ากับ Shazam ทางค่ายกลับกันซีนฮีโร่คนนี้ ให้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์หนังใหญ่ลงสตรีมมิ่ง เอช บี โอ Max ไม่ได้ฉายโรงเหมือนคนอื่น
What do you think the government is gonna do when they figure out that some kid has this military tech?
แต่หลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Warner Brothers Discovery เหล่าผู้บริหารชุดใหม่ได้มานั่งดูหนังที่เสร็จแล้ว พวกเขาก็พบกับความประทับใจ แถมเสียงตอบรับจากรอบทดลองก็ออกมาดีเกินคาด พวกเขาเลยทำสิ่งที่แบทเกิร์ลต้องน้อยใจ ด้วยการอัพเวลให้ Blue Beetle กลายเป็นหนังใหญ่ฉายโรง โดยผู้บริหารของ DC Universe อย่าง James Gunn เขาก็ออกมาเคลียร์ชัดว่า Blue Beetle จะมีบทบาทในจักรวาลใหม่แน่นอน
Yeah!
แองเจิล มานูเอล โซโต นักทำหนังรุ่นใหม่มาแรงจากเปอร์โตริโก คือคนมารับตำแหน่งเป็นผู้กำกับหนังฮีโร่เชื้อสายลาตินเรื่องแรกของ ดี ซี หลังจากที่เขาแจ้งเกิดจากหนังฟอร์มเล็กแต่คุณภาพล้น Charm City Kings ที่คว้ารางวัลใหญ่จาก Sundance Film Festival เทศกาลที่ทำให้เขาได้ค้นพบนักแสดงหนุ่มอนาคตไกล โชโลมาริโดนา นักแสดงหนุ่มเชื้อสายเม็กซิกัน คิวบันเอกวาดอร์ ครบเครื่องทั้งเรื่องการแสดง ศิลปะการต่อสู้ จากบทมิเกล ดีเอส ในซีรีส์คอบบ้าไข่ ผลงานซีรีส์ภาคต่อของแฟรนไชส์คาราเต้คิด ไม่ว่าจะงาน stunt หรือลุยคิวบู บอกเลยว่าหายห่วง จนแทบจะพูดได้ว่าโชโล ฝึกมาทั้งชีวิตเพื่อบทนี้
Everything right now feels so out of reach.
You always land on your feet, bro.
พบกับเรื่องราวของไฮเม่เรเยส หนุ่มนิติจบใหม่ ที่กลับบ้านมาด้วยความมุ่งมั่นในอนาคตอย่างเต็มเปี่ยม แต่ยังไม่ทันได้สมัครงาน งานใหญ่ก็เข้าตัวเขาเรียบร้อย
What the hell is that?
เมื่อไฮเม่พบว่าตัวเองนั้นได้ครอบครองเทคโนโลยีชีวภาพจากต่างดาว
I think he likes me.
เมื่อสคารับเลือกร่างพาหะ เขาถูกบังคับให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับชุดเกราะเหนือจินตนาการ พร้อมพลังลึกลับไร้ขีดจำกัด
What the?
Host acquired.
Who said that?
Systems check in three, two.
It's okay, it's gonna be okay.
เปลี่ยนชะตาหนุ่มชีวิตแสนธรรมดาให้เปลี่ยนไปตลอดกาลในฐานะซูเปอร์ฮีโร่สายพันธุ์ใหม่ BlueBeetle
Oh, space.
Re-entry systems ready.
Wait, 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 no, no, no! Oh, God! Oh. What is going on?
มาเยสซีรูบิโอ costume designer มือทองจากอวตารและซีรีส์ WandaVision ใช้เวลาในการพัฒนาดีไซน์ชุดเกราะ BlueBeetle นานกว่า เก้า เดือน พร้อมดีไซน์กว่า ห้าร้อย แบบ โดยมีพิมพ์เขียวมาจากดีไซน์ของ comic ยุคใหม่ พร้อมได้ Ironhead Studios ทีมงานเบื้องหลัง costume อันน่าตื่นตาของ The Amazing Spider-Man และ Tron Legacy เข้ามาเปลี่ยนภาพสเก็ตให้กลายเป็นของจริง
Whatever you can imagine, I can create.
โดยโจทย์สำคัญของพวกเขาคือความยืดหยุ่นแต่ดูแข็งแกร่ง แถมยังต้องเบาคล่องตัว ช่วยให้โชโล ใส่ชุดนี้ขึ้นหน้ากล้องได้ของจริง ลุยงาน stunt เองได้แบบไม่ต้องกลัวพัง ส่วน ซี จี ไอ มีหน้าที่เพิ่มเติมและเก็บ detail ให้ชุดออกมาดูล้ำไปอีกขั้น
Threat eliminated.
Sorry about that!
แบทแมนยังมีกอตแทมซิตี้ ซูเปอร์แมนก็มีเมโทรโพลิส ขอต้อนรับทุกคนสู่พาเมราซิตี้ นครแห่งใหม่ของจักรวาล ดี ซี ที่ทั้งเจริญล้ำ แต่ก็ยังมีความเหลื่อมล้ำ ซุกซ่อนอยู่ใต้เงาตึกระฟ้าของคอร์ดอินดัสทรี องค์กรยักษ์ใหญ่ของวิกตอเรียคอร์ดผู้หวังใช้เทคโนโลยีชีวภาพต่างดาว เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ
We are going to change the world with the power of the scarab.
โดยมีมือขวาเป็นนักทดลองอำมหิต คอนแรดคาราแพ็กซ์ผู้สวมชุดเกราะสีเลือด ออกตามล่าตัวบลูบีเทิล
You got the wrong guy! I'm a nobody!
นอกเหนือจากวายร้าย เหล่าตัวละครที่ขาดไม่ได้ คือครอบครัวตัวป่วนของไฮเม่ที่ผู้กำกับโซโตคัดเหล่านักแสดงเชื้อสายลาตินฝีมือดี มาร่วมจอกันแบบเต็มบ้าน
It's like Batman stuff.
Batman's a fascist.
เขาและเธอต่างเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเติมเต็มโลกของไฮเม่ออกมาอย่างที่ควรเป็น
Oh, I forgot how bad it looks.
เพราะขุมพลังที่แท้จริงของ Blue Beetle ไม่ได้มาจากแค่ชุดเกราะสุดล้ำ แต่ยังมาจากความรักของครอบครัว
Nana?
I advise we back away.
Both sides on the way, yeah, we got the heat. We go hard as a mother, mother. Running hard like a other one.
The love you feel for your family makes you weak.
You're wrong.
My family, that's what makes me strong.
No risk, no reward. Break, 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 back, check, get paid.
You're the Blue Beetle. I could use that arsenal right about now!
God, you never ask.
Hell yeah!
Blue Beetle สิบเจ็ด สิงหาคม ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคาดหวังอะไรจากฮีโร่คนใหม่ ถ้าคุณรัก ดี ซี ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ดังจินตนาการ ที่เดียวที่ จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย